คำป่าวประกาศสำหรับผู้มีชัยชนะ ร่างกายของข้าพเจ้าเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ได้รับการไถ่ชำระให้สะอาดและชำระให้บริสุทธิ์แล้ว โดยพระโลหิตของพระเยซู อวัยวะในร่างกายของข้าพเจ้าเป็นเครื่องมือแห่งความชอบธรรมที่ยอมจำนนต่อพระเจ้า เพื่องานรับใช้ของพระองค์และเพื่อพระสิริของพระองค์ มารซาตานไม่มีที่อยู่ในร่างกายของข้าพเจ้า ไม่มีอำนาจเหนือข้าพเจ้า ไม่สามารถอ้างสิทธิฟ้องร้องหรือปรับโทษข้าพเจ้าได้ ทุกอย่างถูกลบล้างแล้ว โดยพระโลหิตของพระเยซู ข้าพเจ้าชนะซาตานโดยพระโลหิตของพระเมสสโปดกและโดยคำพยาน และข้าพเจ้าไม่ได้รักตัวกลัวตาย ร่างกายของข้าพเจ้ามีไว้สำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้า และองค์พระผู้เป็นเจ้ามีไว้สำหรับร่างกายของข้าพเจ้า ป่าวประกาศในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน